Facebook ปล่อยแอปสำหรับ MetaWorse ออกมาแล้วนะคะ เป็นแอปที่ทำมากว่า 2 ปีนั่นคือแอป Horizon World นะคะ และติน่าก็เพิ่งรู้ข่าวสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เอง มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ผ่านเจ้าแว่น VR นี้นะคะว่า Horizon World ของ Facebook เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ติน่าก็มาอยู่ที่ Horizon World ว้าว
Hello, and welcome to Facebook Horizon.
เดี๋ยว welcome to Facebook Horizon
It's a place where you can meet up with your friends and make new ones while exploring virtual worlds.
เย้ โอเค edit avatar ก่อนเขาบอกให้เลือกอันนึงก่อนแล้วหลังจากนั้นเราไปแก้ได้ว่าจะเป็นแบบไหนเอาคนไหนนะติน่าขอเลือกก่อน ขอเลือกคนที่แบบว่าลุคเอเชียหน่อย เพราะว่าติน่าเป็นคนเอเชียเนาะคนนี้ละกัน เดี๋ยวไปทำให้ผมยาวที่หลังได้ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย save avatar and continue
Don't worry about making things perfect.
มา แล้ว
You can change your look whenever you want.
Hang out the plaza โอเค let's go ไปดูคนอื่น ไปดูชาวบ้านกัน Visit world จะมาไหม โอ้ว้าว โอ้ยมันคริสต์มาสนี่นะ yes อ๋อเนี่ยก็สามารถคลิกตรงนี้ได้ มันก็จะเดินให้อีตีน่าไม่จำเป็นต้องเดินจริงๆ ก็คิดอยู่ว่าถ้าเดินจริงๆนี่จะไอ้นี่ไหม จะชนโต๊ะไหม
I'm just
อ้าว
exploring.
Hello คุยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว
Hello.
Hi.
Hi.
Are you
How are you?
I'm good. Are you real? Are you a bot?
No, I'm real. Are you a bot? <laughs> Are you real?
<laughs> This is my first time, so I'm a little confused.
Oh, mine too.
Oh, okay.
I just downloaded this.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. I'm like trying to get myself acquainted and see everything going on here.
Oh, okay, got it. <laughs> Alright. งงมากว่าคิดเจอใครก็ไม่รู้ แล้วเราก็ไป say hi เขาเฉยเลย เฮ้ยแต่มันดีจังเลยอ่ะ เราแบบฝึกภาษาได้เนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาฟังเรารู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม อันนี้เดินห่างมาแล้ว แต่เมื่อกี้มันเป็นเสียงผู้หญิงนะ แต่ว่าตัวอวตารเขาเป็นผู้ชายงงมาก เขาหันมามองตีน่าเพราะว่าตีน่าพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ตายแล้ว จะปิดเสียงยังไงเนี่ย เดี๋ยวคนนั้นแม่งลอยได้ไปทำอะไรวะ โอเค ประมาณนี้ตีน่าว่าเริ่มนานแล้ว เดี๋ยวตีน่า ถ้าใครอยากดูต่อ อยากให้ตีน่าคุยกับคนอื่น คุยกับชาวบ้านต่อ พิมพ์มา อยากดูต่อตีน่านี้ขึ้นไป แล้วเดี๋ยวตีน่าจะมาให้ดูว่าจะเป็นยังไง โอเค แต่ว่าตอนนี้มันก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปแล้ว บ๊ายบาย